จึงร้องขอวิงวอนดวงดาวช่วยมาชี้ ไม่หยุดยั้งเพื่อฟังสัญญาณระวังภัย ถ้าแม้ไม่แรง
สวัสดีครับแฟนๆ เอส เอฟ นะครับออฟนะครับ
กันนะครับ
ก็อยากจะชวนทุกคนมาดู Wish นะครับ หนังเรื่องแรกนะครับที่พี่ฝนของเราเป็นผู้กำกับนะครับผมแล้วก็โอกาสพิเศษด้วยดิสนีย์ครบรอบร้อยปีครับ อยากให้ทุกคนมาดูเยอะๆครับ
แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยดูสองรอบด้วยนะครับแบบซับนะครับแล้วก็แบบพากย์ไทยด้วยเพราะมีทั้งพี่ตู่แล้วก็พี่อิงนะครับมาพากย์แล้วก็ร้องเพลงด้วย
ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ มาซื้อตั๋วได้ที่แอป SF Cinema นะครับผมแล้วก็มาดูพร้อมๆกันได้เลยครับ
อูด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 จริงใช่ไหมเต้ตะวันอ่ะเออเก่งความรู้สึกเก่ง
ไม่ไม่รับไม่ลง ขอแต่งงาน ขอให้หน้า หน้า น่ารัก โอ้โหก็ชี้เลยนะ
ดีใจมากค่ะ ได้มาดูกับออฟกันครั้งแรกก็คือสนุกมาก
หนังสนุกมากแล้วก็ฝากออฟกันไว้ในใจทุกคนด้วยนะคะ
มีความสุขมากค่ะ ได้ดูหนังกับน้อง แล้วก็ดีใจที่ SF จัดงาน แล้วก็พาน้องมาดูหนังด้วยกันค่ะ
จัดบ่อยๆ ได้เลยค่ะ พร้อม support แล้วก็พร้อมมาเป็นกำลังใจให้ออฟกันตลอดเลยค่ะ
พร้อมสนับสนุน SF ด้วย
ค่ะ
S F X ออฟกัน